ครับ สำหรับวันนี้นะครับกับติ้มเซอร์วิสนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวการ พันมอเตอร์พัดลมกันนะครับ ครับ การจัดเตรียมอุปกรณ์พันสำหรับฝึกพันมอเตอร์พัดลมนะครับ เริ่มต้นนะครับสำหรับเครื่องอดูที่เครื่องมือก่อนนะครับเครื่องเครื่องมือก็หลักๆนะครับ ก็ไล่ไปตั้งแต่เครื่องมือประจำตัวนะครับ เช่น คัตเตอร์นะครับ แปรง กรรไกรนะครับ แล้วก็ คีมต่างๆนะครับ อุปกรณ์ไม้บรรทัดนะครับ เครื่องมือวัดนะครับ ในส่วนนี้เครื่องมือวัดก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นไม้บรรทัด เกจวัดลวดนะครับสำหรับวัดเบอร์ลวดนะครับ แล้วก็เวอร์เนียนะครับ เวอร์เนียก็มีทั้งแบบ แบบธรรมดาและก็แบบดิจิตอลนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ต่อมานะครับที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือหัวแรงนะครับ หัวแรงหมดกีนะครับ ผมใช้หัวแรงแช่นะครับ ก็ท่านไหนใช้รุ่นไหนก็ได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ มิเตอร์นะครับ สำหรับมัลติมิเตอร์นะครับ ผมใช้รุ่นนี้นะครับ ก็จะดีหน่อยนะครับ ก็คือสามารถวัด C นะครับ วัด C ได้นะครับอันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับ ก็มีรุ่นอื่นที่วัด C ได้ก็แนะนำให้ใช้รุ่นวัด C ได้ เยอะๆนะครับอ่าก็เวลาวัด C ก็กดตั้งไปนะครับ เอาอันนี้ตั้งผิดนะครับ อ่า ขยับมา ตั้งที่อ่าย่านนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น วัดโอห์มอ่า อ่า อันนี้วัดขาปลานะครับ อ่า ก็จะอัตโนมัตินะครับ เปิดขึ้นมาก็อยู่อยู่ที่นาโนนะครับ พอวัดจริงๆก็ได้เท่าไหร่ก็จะอัตโนมัตินะครับ ตามนั้นนะครับ อ่า อันนี้ก็คือ ครับ ต่อมานะครับก็คืออ่าแคมมิเตอร์นะครับ ก็ไว้สำหรับวัดกระแสตัวนี้จะวัดง่ายนะครับ อันนี้ใช้ทนครับ ผมใช้มานานนะครับ ตัวนี้จำไม่ได้ว่าซื้อเท่าไหร่ครับ รู้สึกว่าจะได้แถมมากับการ ช้อปปิ้ง เครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าจำนวนมาก ครับ เสร็จจาก เครื่องมือแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็มาดูอุปกรณ์ในการ พันนะครับ ก็จะเป็นลวดทองแดงนะครับ ลวดทองแดงอันนี้เบอร์สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า แล้วก็สี่สิบนะครับ หลักๆที่ใช้อยู่นะครับ เกี่ยวกับการพันพัดลมนะครับ ตัวเล็กนะครับ ถ้าตัวใหญ่ก็อาจจะมีเบอร์สามสาม สามเอ็ด ก็ได้ อันนี้เป็นเชือกนะครับ เชือกก็ใช้เชือกฝ้ายธรรมดานะครับ ครับนี่อ่าอันนี้เป็นอ่ากระดาษอาบไมล่านะครับอ่าด้านหนึ่งจะเป็นกระดาษด้านหนึ่งจะเป็นพลาสติก เป็นไมล่าเคลือบนะครับด้านในนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับอันนี้เป็นแผ่นไมล่าไมล่าฟิล์มนะครับอ่าแบบบาง แล้วก็แบบกลางนะครับแบบหนาก็มีนะครับ อ่าก็ตามที่ใช้อันนี้ปลอกหุ้มสายนะครับ กันความร้อนนะครับถ้าใช้ อ่าปลอก ปลอก ธรรมดานะครับก็จะละลายนะครับท่อหดอย่างนี้ใช้ไม่ควรใช้นะครับละลายติดกัน นะครับสำหรับการพันมอเตอร์นะครับ ครับ เมื่อมีอุปกรณ์แล้วนะครับก็คือการเตรียม ชุดมอเตอร์นะครับ ครับก่อนที่เราจะการทำการพันเราก็จะตัดลวดออกมาอย่างนี้นะครับตัดลวดออกมา ตัดลวดออกมานะครับและผมก็รีวิวการตัดให้ดูหลายครั้งแล้วนะครับ ตัดออกมาแล้วเราก็มานับนะครับนับเป็นกลุ่มกลุ่มละสิบนะครับ นี่นะครับสิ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 บได้เท่าไหร่แล้วก็มาเป็นกลุ่มละร้อยนะครับอ่าเหลือเศษแล้วก็ เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับแปดร้อยยี่สิบนะครับอันนี้ ที่นับได้ส่วนมากก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ สำหรับฮาตาริสิบหกนิ้วนะครับ ฮาตาริสิบหกนิ้วนะครับ ครับอ่า ตัวนี้เป็น stator นะครับเป็น stator ของสิบหกนิ้วนะครับที่เราจะใช้พันนะครับ อย่าลืมแต่งตรงนี้ด้วยนะครับแต่งตรงขอบมุมนี้นะครับ นี่นะครับ แต่งตรงขอบให้ดูชัดๆในส่วนนี้ให้ ลบมุมซะหน่อยนะครับนี่อ่าอย่างนี้นะครับผมแต่ง ไว้แล้วนะครับจะเห็นเป็นจุดขาวๆนะครับ นี่ตรงตรงตรงนี้นะครับ อ่า ครับอ่าแล้วก็ลองไมล่านะครับไมล่าก็ตัดถ้าสิบหก อ่าผมจะตัดประมาณสี่เซนนะครับแล้วก็พับขอบสองข้างนะครับ ตัดประมาณสี่เซนพับขอบสองข้างแล้วก็ยัดแล้วก็ ใส่นะครับก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้สิบแปดนิ้วนะครับสิบแปดนิ้วนะครับ สิบแปดนิ้วหนายี่สิบห้ามมนะครับ อ่า รูในนะครับสี่สิบแปดนะครับ ในส่วนนี้อันนี้เป็นที่ลองยัดขดรันไปแล้วนะครับอันนี้ยัดไม่เสร็จนะครับลวดหมดพอดีช่วงนั้น อ่าก็เลยค้างไว้อ่าค้างไว้ ถ่ายให้ดูก่อนนะครับ ก็ ในแปดร้อยยี่สิบรอบนะครับแปดร้อยยี่สิบรอบ ก็จะหนาประมาณนี้แหละ ขดรันนะครับ อ่าอันนี้ก็ขดรันเหมือนกันนะครับเป็นของสิบแปดนิ้วนะครับดูนะครับรันเล็กรันใหญ่นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับรันเล็กรันใหญ่ จะมีเป็นชุดเดียวกันนะครับ สำหรับท่านที่จะ ฝึกพันนะครับอ่าเมื่อพันเสร็จเราก็จะร้อยลวดนะครับร้อยลวดก็จะมาเป็น ลักษณะนี้นะครับอ่าการร้อยเชือกนะครับ รัดลวด ร้อยเชือกรัดลวดนะครับอ่าก็จะเหลือปลายสายโผล่มา ไว้สำหรับต่อหัวสายนะครับบางคนก็ต่อหัวสายเสร็จค่อยรัดทีเดียวก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับแต่ผมอยากทำอย่างนี้ให้มันดูสวยงาม และสะดวกสบายอันนี้ก็เหมือนกันนะครับการ อันนี้ก็รัดลวดเตรียมต่อไปสายอันนี้เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนนี้ อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้ว อ่า สำหรับน้ำยาที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นอ่าวานิชนะครับอ่าตัวนี้นะครับ ดับเบิลยู ยี่สิบสาม ผสมทินเนอร์หน่อยนึงนะครับ เพื่อให้เพื่อให้มันเหลวสักหน่อยแห้งเร็วหน่อยนะครับ อ่า ครับ ครับอ่านี่นะครับ ตัวนี้ยังยังไม่ทันอาบน้ำยานะครับแต่อันนี้เตรียมไว้นะครับสำหรับ อันนี้เป็นสายนะครับ ถ้าร้านของเรานะครับ สีแดงเบอร์สามนะครับ สีเขียวเบอร์สองสีดำเบอร์ หนึ่งนะครับ แล้วก็สีขาวนะครับกินนิวตันนะครับ หรือลายตรง นะครับ แล้วก็สีน้ำเงินไม่ใช้นะครับ จะเป็นธรรมสิบหกนิ้วธรรมดา แต่ถ้าตัวไหนมีมอเตอร์สายก็จะใช้ตัวนี้เป็นสายมอเตอร์สายในตัวนะครับ ในส่วนนี้ ครับ ครับอ่า สำหรับอันนี้คืออะไรนะครับ ก็คือกระดาษกาวธรรมดานี่แหละครับ กระดาษกาวเอาไว้ mark สายและเขียนอะไรต่างๆนะครับ เพื่อความสะดวก อันนี้เป็นบูชนะครับแปด บูชแปดมิลเก้ามิลนะครับอันนี้เก็บไว้สำหรับในการซ่อม อ่าบูชซ่อมแกนอันนี้เป็นแกนนะครับอ่าแกนสั่งมานะครับ มีหลากหลายนะครับ อ่า มีหลากหลายครับอ่า สำหรับท่านที่นิยมแปลงลูกปืนเราก็มีลูกปืนเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับอ่าผมก็ แปลงบ้างนะครับ ตามที่ลูกค้าสั่งนะครับ ครับก่อนพันมดอ่าตัวนี้เป็นคาปลานะครับ เป็นคาปลา เป็นคาปลาหรือบางท่านก็เรียกแคปก็แล้วแต่ถนัดจะเรียกนะครับ capacitor นะครับ ตัวนี้เป็นอ่า บูชพลาสติกนะครับบูชพลาสติกสำหรับรองแกนนะครับ อันนี้ก็เป็นแหวนพลาสติกนะครับ อ่าร่วงออกมาแล้วนะครับ แกะใช้ อ่าอ๋ออ๋อที่สำคัญแวบๆลืมไปแนะนำไปครับ อันนี้แบบนะครับ อันแบบตัวนี้ผมทำเองนะครับ เป็นแบบสิบแปดนิ้วนะครับ เอ่อกับสิบหกนิ้วนะครับ ก็ แบบสิบแปด นิ้วนี่ก็จะมีเอ่อ แบบใหญ่สี่เล็กสี่นะครับ แล้วก็แผ่นกั้นอีกเก้านะครับ แบบสิบหกนิ้วก็จะมีเป็นแบบ มีตัวแบบอยู่สี่อันแล้วครับ แผ่นกั้นห้าอันนะครับ ในส่วนนี้ท่านไหนไม่มีก็ สั่งได้นะครับ เดี๋ยว ทำให้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ กับร้านติ้มเซอร์วิสนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนอุปกรณ์นะครับ ร้านเราอาจจะดูรกไปหน่อยนะครับ ตามสไตล์ช่างบ้านนอกนะครับ ไม่ค่อยได้มีจัดไม่ได้ห้องแอร์อะไร งานก็ยังค้างอยู่เยอะอยู่ ค่อยๆเก็บไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ ชอบชื่นชอบก็กดไลค์กดตามได้นะครับ ขอบคุณครับ